สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตลูก cy122 นะครับ อายุ 2 เดือนครึ่งนะครับ อายุ 2 เดือนครึ่ง สีสันโอเคครับ เหมือนเดิมครับ ตั้งแต่ตอนเริ่มออกมาใหม่ๆ นะครับ กล้ามเนื้อก็เริ่มมานะครับ cy122 แม่เขาเป็นแม่ไทยนะครับ แม่ไทยกระดูกน้อยๆ ครับ ตัวน้อยๆ ตอนนี้เขา 2 เดือนครึ่ง วัดท้ายได้ประมาณเมตรหนึ่งกับอีก 1 เซนนะครับ 2 เดือนครึ่งนะครับ อายุแค่ 2 เดือนครึ่งนะครับ เมตรหนึ่งกับอีก 1 เซนนะครับ ท้ายนะครับ ท้ายเขาครับ โอเคครับผม ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับตั้งคนเลี้ยงวัวครับ มือใหม่ครับ มือใหม่ ขอบคุณมากๆ ครับ ที่ติดตาม